รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X Blue Power แว่นท็อปเจริญ ดีแท็ดีใจที่ได้ให้บริการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เราเจอกันที่นี่ช่อง 9 MCOT SD นะครับผมและอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับนี่วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์เคยทำเมนูอาหารเกี่ยวกับการใช้ปลาบึกไหม
ปลาบึกเหรอ
ปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกนะ
ปลาหมึกเหรอ
ปลาบึก
อ๋อบอใบไม้คุณก็อ้าวกนกก็พูดจาภาษาไทยไม่ชัดบอใบไม้ปลาบึก
ปลาบึกใช่ไม่ใช่ปลาหมึกย่าง
อ๋ออุ๊ย ฉันเคยกินนะแต่ว่าแหมนานๆจะได้กินก็บอกเป็นปลามีบุญถึงจะได้กินเพราะมันอยู่ที่แม่น้ำโขงปลาเยอะใหญ่
เคยกินเลยแหละฮะ ตัวใหญ่
นานทีปีหนก็จะจับได้ตัวหนึ่งนะโอ้ยหัวหีซี่
อ๋อดีใจมากคือมันหายาก
ใช่ค่ะเป็นปลาหายากนะคะ
โอ้แล้วมัน
หนังอร่อยเนื้อก็อร่อยมากแต่อย่างว่านะคนทำกับข้าวไม่เป็นพูดไปก็เท่านั้นล่ะค่ะ
<laughs> สยะปาก มันหายากใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
วันนี้มีมาให้อาจารย์ชิมมีมาให้อาจารย์ดูด้วยนะฮะ
เอ้า ไปจับมาได้ยังไงเขาเป็นปลามีบุญนะ
โอ้นี่เป็นปลาที่พัฒนามาเป็นสายพันธุ์พิเศษนะฮะ
เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนี้มาแนะนำนะครับเราพบกับทางด้านของรองศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์เม่งอำพันธ์จากคณะเทคโนโลยี
โอเคค่ะ
การประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คุณกำธรเสลาอ่อนรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายการผลิตและ
โอ้ค่ะ
supply chain บริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชนนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเชิญครับ
อาจารย์เชิญเลยครับ นี่อาจารย์เกรียงศักดิ์นี่
ครับ
ค่ะ
คุณกำธรนะฮะ
คุณกำธรเป็นลูกค้า
นี่
SMP ทานบ่อยค่ะ
โอ้ย
จีบไว้ก่อนเลยนะคะ
ลูกค้า S&P มีทั่วประเทศนะฮะแต่ว่าปลาบึกของทางแม่โจ้เนี่ยมันเราพัฒนาสายพันธุ์เองใช่ไหม
ค่ะ
ครับผมครับ
เรียกว่าอะไรฮะอาจารย์ฮะ
เป็นเราจุดชื่อการค้าเพื่อตอนนั้นแม่โจ้75 ปีพอดีเลยครับ
75ปี
ฉลองปลาบึกสยามแม่โจ้ครับแนวคิดก็คือ เอาบึกกับสวายมารวมกันนะฮะแล้วก็เป็นปลาบึกนี่เป็นปลา ชั้นยอดของประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นนะเลยเราก็เอาพ่วงคำว่าสยามเข้าไปถ้าเป็นอัตลักษณ์ของประเทศด้วยและเป็นอัตลักษณ์ของปลาบึกกับปลาสวายมาด้วยกันนะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ เหรอทำไมถึงได้ต้องเอาปลาบึกมาผสมกับปลาสวายล่ะ
ครับเหตุผลสำคัญมากเลยครับเพราะว่าเกษตรกรที่เลี้ยงปลาสวายนะฮะตอนนี้เนี่ย มาเกือบ30 ปีแล้วที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับตั้งแต่ปี 2526-27 นะฮะ
ค่ะ
อืม
ราคาปลาสวายก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเนื่องจากคุณภาพของการเลี้ยงกับคุณภาพเนื้อไม่ได้
เออใช่
อื
นะมีเรื่องกินโคลนใช่
กินเศษอาหาร
ม
กินอะไรที่มันแบบเขาทิ้งๆแล้วอะนะเออ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ปลาสวายดูไร้ราคา
ใช่ครับ ใช่ใช่นะฮะก็เกษตรกรก็ขายได้ประมาณสัก30 35 บาทมา 20-30 ปีละ
อ่า
อืม
นะส่วนปลาบึกนะฮะปลาบึก คุณภาพเนื้อดีนะโตดีนะมีโอเมก้ามีไขมัน
ครับ มีโอเมก้าด้วย
ในเนื้อปลาด้วยหนังกรึบๆคล้ายๆคล้ายๆหนังหมูป่าเลย
หนังอร่อยมากเลยอาจารย์กรอบกรุบกรับเชียว ค่
แต่หายาก
นะฮะแต่หายากและเปอร์เซ็นต์เนื้อน้อยแล้วก็ใช้เกษตรกร
ะ
อ๋อ
ใช้เวลาเลี้ยงนานครับซึ่งเกษตรกรรายเล็กนี่
เลยต้องเอามาผสมกัน
จะทำไม่ได้ ใช่ใช่
ทีนี้ปลาบึกสายพันธุ์ใหม่ที่อาจารย์ผสมมาสายพันธุ์อะไรบึกสยามเนี่ย
บึกสยามครับไม่โจ
มันมีข้อดียังไงคะเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะขึ้นครับใช่เลยครับ
หนังหนากรุบเหมือนเดิม
หนังอาจจะหนาน้อยกว่าปลาบึกแต่หนากว่าปลา
อ๋อ
มากกว่าปลาสวาย
อ๋
นะ
อืมแล้วที่เขาบอกว่ามันจะ
แล้วก็
อ
มีกลิ่นคาวอะไรเนี่ยอาจารย์
ไม่มีนะครับเพราะลด
ไม่มีแล้วอ๋อ
เรื่องไขมันในตัวปลาลง
วิจัยกันนานไหมกว่าจะได้มาเนี่ย
18 ปีครับ
และทาง S&P ก็ช่วยสนับสนุนการวิจัยมาตลอดเลยเหรอคะ
โอ้โฮ
ครับคือทางเราเข้ามาสนับสนุนการวิจัยนะครับร่วมกับ
อ๋อ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ
อืม
นะฮะอันนี้เรา
คือก่อนครับ
สนับสนุน ปีที่แล้วนะครับเพราะอาจารย์พัฒนาพันธุ์ปลาขึ้นมาแล้วเราก็มาสนับสนุนการวิจัยต่อเนื่องเรื่องการเลี้ยงปลาแล้วก็เรื่องอาหารปลาคือเราก็อยากจะแนะนำ ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆให้ลูกค้าเรานะครับ
อ
ค่ะ
แล้วก็การที่ทานปลาเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพ
า
โปรตีนสูงไหมโอเมก้ามีไหม LDL อะไรต่อคือมันต้องวิจัย
มีครบเลยครับวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วครับครับมีครับโดยเฉพาะโอเมก้า
ดีมากไหมคะ
9 นะครับ
โอเมก้า 9เลยเหรอ
โอเมก้า 9 นี่จะเป็นจุดเด่นสำหรับผู้มีประสบการณ์อย่างพวก
อ๋อ
อืม
อาจารย์เนี่ยนะ
โอเมกา9มันช่วยอะไรอาจารย์
ช่วยคือจุดหนึ่งที่เราทดลองกับคณะแพทย์นะฮะพบว่าเป็นตัวที่ช่วยทำให้ดึงน้ำตาลในเลือดนี่ใช้ประโยชน์เผาผลาญในเซลล์ได้เยอะขึ้นนะอันที่หนึ่งทำให้ป้องกันเรื่องเบาหวานได้
อ๋อ
ลด
นะ
อ๋อ
เบาหวานได้
ใช่ป้อง
อ๋อดึงน้ำตาลออกจากกระแสเลือด
กันได้ ออกจากเลือดใช่ใช่อัพเทค
อ๋อดีกว่าไปกินยา
อันนี้คือปลาบึกสยาม
ดีครับ
เออ
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่เลยครับเนื้อนี่
อุ้ยตายเนื้อ
นี่เหรอครับ
แล้วอันที่สองคือช่วยดึงไตรกลีเซอไรด์จากเลือดด้วย
สวย อืม
คือ S&P ก็ต่อยอดเอาไปทำเป็นเมนูของเรา
สังเกต
ใช่ครับใช่ครับคือเราก็อยากจะทำให้ครบวงจรนะครับก็มีต่อยอดเรื่องการพาณิชย์เชิงพาณิชย์นะครับ
ใช่ไหมครับ เออ ครับ
ก็คือนำปลาบึกสยามที่อาจารย์พัฒนาเนี่ยมาเป็นเมนูในร้านอาหารของ S&P ทั่วประเทศนะครับคือเราก็อยากจะสนับสนุนนักวิจัยไทยนะ
อืม อืม
อ๋อช่วยงานวิจัยต่อยอดงานวิจัย
ครับ แล้วก็อยากจะ ใช่ครับแล้วก็สนับสนุนเกษตรกร
ค่ะ คุณกำธรแนะนำหน่อยหนูน้ำลายไหลแล้วค่ะมันดูหอมไปหมดเลยนี่อะไรคะ
กับ ครับ อันนี้ปลาบึกสยามทอดกระเทียมพริกไทยนะครับก็
โอ้
ตายเลยโอ้ตายแล้วน่า
โฮหอม
ไปทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะครับแล้ว
กินจังเลยอ่ะ
จะมีขิงด้วยนะฮะ
ก็มี
ประธานโทษนี่ทอดมากี่วันแล้วคะ
กระเทียม อันนี้เพิ่งทอดนะครับ
เพิ่งทำมาอาจารย์
อ๋อมาถามก็จะได้ชิม
เอ
ก็คือถามไงจะได้กลิ่นแต่ฉันก็ต้องถามใช่ไหมล่ะ
อ อาจารย์ไม่ได้กลิ่นเหรอได้กลิ่นไหม แล้วนี่อะไรนี่อะไรฮะให้
อันนี้
คุณกำธรแนะนำให้หมดก่อน
เสิร์ ฟกับไรซ์เบอร์รี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแล้ว
เสิร์ฟกับข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ดึงมือไว้ทำไม
เดี๋ยวก่อนอาจารย์นี่อะไรนี่อะไรฮะนี่อะไร
ฉันไม่เข้าใจเลย
อันนี้ปลาบึกสยามผัดฉ่านะครับ
ผัดชาอาจารย์
ก็จะเป็นรสชาติเผ็ดร้อน
บอกทำไมถ้ายังมือล้างอยู่อย่างเนี้ย
อันนี้ต้มยำ
นี่ต้มยำปลาบึกสยามครับ
โอ้เลย
คุณกำธรครับหนูขอชิมได้ไหม
โอ้โห
อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คะ เนี่ยดูบอกได้ยินไหมคุณกำธรให้ชิมแล้ว ตายแล้วโอ้อันนี้เป็นแต่จริงๆลักษณะปลาบึกมันยังชัดเจนอยู่คือตรงหนังนะ
หนังครับ
ครับ
มัน
อาจารย์ดมก่อนอาจารย์ดมก่อนหอม
ขอประทานโทษนะคะเวลาทอดเนี่ยเนื้อมันจะหดไปเยอะไหมคะ
เราเอาช้อนทำไม
ตายแล้วกนก
อาจารย์ไม่จิ้มไม่อะไรเลยอ่ะ
คนฉลาดเนี่ยก็ต้องกินเนื้อก่อนล้วนๆว่าเป็นยังไงคุณดูในหน้าตัดเนื้อขาวจั๊ว
โอ้โหเลยฮะไม่มีมันเลย
ละเอียดไม่มีมันคุณผู้ชมกล้องไหนครับดูสิ
ไม่มีมันเลย ไม่มีมันเลยอ่ะ
น่ากินมากเลย กนกชี้ถ้อย
ได้ฮะได้ครับ
ไม่
<laughs> ได้ฮะโอ้โห มีน้ำจิ้มด้วยนะฮะ ครับ
กนกลองสิอร่อยจังเลย
หาทิชชู่ไม่เจอสิ เฮ้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำไมทำแบบนี้นี่
โอเค
อ่ะ อร่อยค่ะอร่อยมากเลย
กิน ดีมากกินเนื้อปลาดี
ไม่คาวเลยจริงๆนะฮะ
ครับ
คุณกำธรครับในอนาคตเนี่ย S&P เราจะเอาปลาบึกพันธุ์สยามเนี่ยมาพัฒนาเป็นเมนูต่างๆอะไรอีกเยอะไหมครับ
ครับคือทาง S&P ก็มีฝ่ายวิจัยพัฒนานะครับซึ่งเราก็จะพัฒนาเมนู
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปลาบึกสยามก็จะเป็น วัตถุดิบหนึ่งที่เราจะพัฒนาเมนูใหม่ๆขึ้นมาในอนาคตครับ
โอ้โห ชื่อดีด้วยนะปลาบึกสยามนะ
ใช่ปลาบึกสยามด้วย
บอก
ปัจจุบันนี้ก็มีจำหน่ายแล้วใช่ไหมฮะ
จะเริ่มเดือนตุลาวันที่ 10
เดือนตุลา
ประมาณกลางเดือนนะครับครับ
อ๋อ
แล้วประทานโทษนะคะอยู่ๆมาออกทีวีก็เป็นที่นิยมกันขนาดนี้แล้วจะเลี้ยงกันทันขายเหรอคะ
แม่โจ้พยายามทำให้ได้ครับแล้วก็ทีมงานลูกศิษย์เก่าด้วยครับแล้ว
นี่
ครับผม
เกษตรกรที่เขาตั้งใจที่เขา smart
อาจารย์ไปกดดัน ดูสิ
farmer เขาเริ่มเข้ากระบวนการแล้วเราจะมีอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการเลี้ยง
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะขายได้โลเท่าไหร่คะต้นขายส่ง S&P ไปโลเท่าไหร่คะอย่างนี้
แล่เนื้อจากเกษตรกรนะฮะแล่เนื้อล้วนๆนะครับประมาณ290 บาทเนื้อล้วนๆนะครับไม่ใช่เป็นตัวนะครับ
อุ้ย ตายก็เป็นปลามีราคานะ
ครับครับ มีราคา
เนี่ย
หน่อแป๊ะ
ครับ
อย่างนี้
เก้าว่ะ
ครับของครับครับ 290 บาทครับ
เลยฮะอย่างนี้เลยฮะ อ๋อ
อ๋อแล้วนี่
เพราะของดีฮะอาจารย์ของดีก็ต้องมีราคา
ใช่ตายแล้วอย่ามาดูถูกดูแคลนนะคะอันนี้โลละ290
ของดี ครับ หลังจากที่ fillet แล้วก็จะมีเนื้อติดกระดูกอยู่แล้วก็ขูดเนื้อ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเศษเนื้อที่ติดกระดูกเนี่ยเราก็มาทำเป็นไส้อั่ว
โอ้
ปลามีส่วนผสมเนื้อประมาณกับไส้กรอกฮะส่วนผสมเนื้อประมาณ
อ๋อไส้อั่วปลา
60% ครับ
แล้วนี่อะไรฮะอาจารย์ครับ
ครับอันนี้ นี่จุดอนาคต
อ๋อทานอาหารเสร็จแล้วแถม cosmetic เหรอคะ
แถม fish oil ก่อนครับนะอันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ของ by-product ที่มาจากเนื้อปลาบึกสยามกับปลาลูกผสม
คือเอาไขมันจากปลามาทำ
ใช่ใช่เพราะปกติจะ
โอ้โห
โอ้อาจารย์
มีก้อนไขมันอยู่ในช่องท้องนะครับประมาณ 5%
พุงมันนะเยอะมากเลยปลาสวายก็ไขมันเยอะแต่นี่ปลาบึกสยามมันคงจะ
ใช่ใช่
น้ำ
คุณภาพดีนะ
ดี
มันปลา
คะ
ไม่เยอะแต่คุณภาพดีนะน้ำมันปลาเป็นรายแรกของโลกก็ว่าได้ครับ
กลับมาถามทางคุณกำธรบ้างนะคะคุณกำธรท่านคาดหวังยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้
ครับ
เพราะว่า S&P อาหารก็แทบจะเข้าแถวกินกันอยู่แล้ว และยิ่งมาระเบิดกับเมนูพันอย่างนี้คุณกำธรตั้งความหวังไว้สูงไหมครับ
ครับก็หวังว่าลูกค้าเราจะได้มีโอกาสที่ได้ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ดีต่อร่างกายด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็สำคัญคือต้องอร่อยนะครับ
อ
นะขอืงเรานี่ทั้งช่วย
ม
มีปลาบึกสยามแล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเมืองไทยด้วย
อ๋อข้าวด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ข้าว
ใช่ครับ
โอ้โห
ไรซ์เบอร์รี่
นี่สนับสนุนแบบคนนะชาวเกษตรนะ
ใช่เลย
นักศึกษาด้วยนะครับ
ตอนนี้ฉันคงไม่รับประทานอาหารจากต่างประเทศแล้วฉันไป S&P ดีกว่าเพราะ S&P ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันทั้งหมดน่ารักจังเลยอะคุณกำธรหนูไปลดราคาให้หนูนะคะค่ะ
<laughs> เราก็มีส่วนช่วยเหลือเขาด้วยนะลูกค้าที่ไปทานนะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณกำธรนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เกรียงศักดิ์
สวัสดีครับ
อาจารย์
นะครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
นะคะค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจออีกสัตว์อีกชนิดหนึ่งอาจารย์นะ
เรื่องอะไรเหรอครับคุณ
เรื่องควายฮะ
ว้ายคุณกระดก
เรื่องควายประชากรควายมันน้อยลงเป็นเรื่องใหญ่แล้วฮะ
เราต้องมานั่งพูดกันถึงเรื่องควายมีปริมาณน้อยลงในรายการนี้เหรอคะ
ใช่ฮะ จากปลาบึกนะฮะใช่ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเนื้อควายอะกนก อร่อยอร่อยทำแกงอร่อยมาก
อาจารย์กินควายด้วยเหรออาจารย์กินทุกอย่างเลยอะ